ตอนนี้นะฮะทีมงาน YouTube นะโดยการนำของ ลุงช่างนะฮะก็มาถึงที่ วัดป่าห้วยบงแล้วนะครับผมนะซึ่งจุดนี้นะก็จะมีการนะก่อสร้างนะฮะเมรุลอยนะนะฮะ ในการนะ ทำพิธีทางนะศาสนานะฮะในการ นะฌาปนกิจนะฮะแด่พระสงฆ์เนาะนะครับซึ่งจะต้องมีการแยกออกมาจากนะเมรุปกตินะฮะ ก็นะนำโดยทางผู้ใหญ่ปานนะฮะ นะแล้วก็ทีมชาวบ้านทีมนางรำนะบ้านสรศรีนะฮะ ร่วมแรงร่วมใจนะครับ นะจะเห็นว่าตรง ตำแหน่งนะครับ เชิงตะกอนนะฮะ จะนะใช้นะ แผ่นพลาสติกสีดำคลุมเอาไว้ก่อนนะฮะเพราะ นะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะป้องกันการเปียกชื้นนั่นเองนะครับ
ใช้ผ้าผ้ายางดำเนาะ
อืมนะฮะแล้วก็นะคุณผู้ชมที่ร่วมบุญนะเข้ามานะฮะ ตั้งแต่นะเราเริ่มบอกบุญไปนะก็ นะ ส่วนหนึ่งนะฮะเราก็นะทำบุญไปนะในนามเจ้าภาพนะร่วมกันเนาะนะอีกส่วนหนึ่งก็คือมานะมอบให้กับทางคณะกรรมการวัดนะเพื่อร่วมนะในการสร้าง นะเมรุจำลองนะแห่งนี้ด้วยนะครับผมนะเท่ากับว่า นะก็ได้บุญสองทางอ่าสองทางเลยนะฮะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ
แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมบุญ
จุดนี้ก็บางส่วนนะบางพื้นที่เนี่ยก็จะมีลักษณะของการเป็นแอ่งนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีการนำหินคลุกนะฮะมาถมเนาะนะครับ นะเมื่อวานนี้นะหลายท่านก็คงจะได้รับทราบข่าวเนาะนะจาก นะช่อง YouTube นะฮะที่นะได้ทำคลิปไปแล้วเนาะนะว่ามีการแต่งตั้งนะฮะ พระนุนะครับผมนะครับ ขึ้นเป็นรอง เอ้ยไม่ใช่เนาะต้องเรียกว่ารักษาการนะฮะรักษาการเจ้าอาวาสนะฮะวัดป่าห้วยบงนะฮะเนื่องจากว่า นะพระลันดีนะหลวงปู่เนี่ยนะมรณภาพไปนะก็ต้อง นะมีคนที่มานะมีพระที่มาดำรงตำแหน่งนะชั่วคราวแทนนะฮะ
เอ้
อะไร
ย
ยังมาจากไหน
เอ้ย เฮ้ย เอาใครจะมีคำถามที่จะถาม
ถามถามถามใครจะถาม
เหลือถาม
เสีย
ไม่ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าจะสึก
เป็นหยัง
เออ
อ่า
ใช่
มาว่า
ใช่
อืม
ถึกก็เวลาก็วัดออกพรรษาหลังออกพรรษา
ออกพรรษาแล้วแล้วได้รับตำแหน่งนี้ก็
ก็
มีมีผลต่อการตัดสินใจใหม่ไหมครับ
เออ
ไม่ก็ไม่กัดบ่ได้แม่นแค่นี้เพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็ ลงทะเบียนสอบนักธรรมตรีไปแล้ว ก็ไปสอบนักธรรมตรีด้วย
อืม
ก็เลยมาอันนี้ก็เลย
เรียกตั้งนานไม่รู้ว่าเรียกตั้งนาน
ก็ยืนไฟขี้เขียวอยู่เนาะ
เออเออเออ
ถ้าเขายกไข่ลูก
ไม่เมื่อเมื่อกี้ก็มองหาอยู่
เออ เออ
อ่านั่นแหละไม่ยกไข่ออกว่าจะอย่าถวายพระเด้อมันเป็นของไหว้
เมื่อกี้ก็มองหาอยู่วันนี้
เออที่เอา
เขาว่านะ
อืม
มาจากที่นู่นเนี่ยเออ
อ่าให้เขาที่ให้ไม่อ้อมไม่คน ว่าจะไหนต่อ มาในเลิกบาท
อ้าว
ยังสะลืมสะลืออยู่
อ่ะ ก็ที่ข่าวว่าจะซื้อแล้วได้ได้รับตำแหน่งอย่างนี้เป็นยังไง
พานุ พานุ
อ๋อ
ดูมีสง่านะ
เป็นอะไร
มีสง่า
เออเป็นยังไง
มานี่ล่ะเราได้เป็นเจ้าอาวาส
อืม บ่เจ้าล่ะเป็นรักษาการแทนซื่อ
รักษาการต่อไปเด้รักษาการแทน
รักษาการเจ้าอาวาส
ครับ
เจ้าอาวาส
รักษาการแทน
ดีแล้วล่ะได้สิ
มันก็ยังไม่มีเจ้าอาวาสหรอกวัดเพราะว่ายังบ่เป็นวัดที่นะยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่
อ๋อเป็นรักษาการ
อ๋อ
ก็มีแต่รักษาการแทนอยู่
ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ
รักษาการ
จ้า
อ่ะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเขาแต่งตั้งให้อ่ะชื่ออ่ะ
อุปกรณ์มันมาเตรียมทาง
อืม
เนี่ยดูคลิปพี่นิดไหมค่อยก็ดูอยู่นะแต่ค่อยลืม
สถานที่มันนะ
อ๋อ
ไอ้หมวยมานี่ซะเดี๋ยว
ไม่เจ้าเจ้านี่
มีมีมีฉายาไหม
อ่ะฉายาฉายาพระ
เอาสะพระก็มีฉายาตั้งแต่บวชอยู่แล้วเนาะ
อ๋อเป็นฉายาเดิม้
โอ ฉายาเดิมเห
ฉายา
ฉายา
รอ
เดิม
อ๋อ
เดิม อุปัชฌาย์มันก็เขียนกันไป
อ๋อ
อ๋อ
มันก็มีแต่อันนี้ซื่อๆบ่ได้เปลี่ยน
พระอนุพงศ์
จิตตคุโนเนาะ
ฉายาเพิ่น จิตตะ
จิตตคุโน
ครับ หน้าใบตั้งอยู่ข้างหน้า
อืมอืม
ตรงอันนั้น
อืม
อนาคตข้างหน้า อาจจะ
ก็ว่ากันไป
ก็สาธุแล้วเนาะ อันอยู่ได้ก็สาธุแล้ว
อาจจะ
แมนจ้ะ
สาธุ
ได้เป็นเจ้า
สาธุน้ำ
น้ำ
อาวาสนะ
สาธุน้ำเด้อพระ
ไปเรื่อยๆล่ะจนเบิด
ถ้าไม่สึก
จนเบิดบุญบวชนั่นแหละ
อืม ไม่ตั้งแต่พระอยู่ที่วัดนี่สง่าราศีนะ เนาะ
เนาะบ่ได้ถือบ่ค่อยได้ออกแดดเนาะ
<laughs>
อ่า
อยู่ข้างนอกก็รอจน ดำจนจำหมดเลยเนาะ <laughs> บ่ค่อยได้ออกแดด
ภาษามามั่งไหมโยมเนี่ย
โอ้ยเพิ่นยังยากงานยากเลย
เราดำหน้าดำหน้า
ดำหน้า
อืม
ดำหน้า
คนบามามันก็นั่นน่ะเนาะ
ค่ะ
น้ำพยาบิดเราแล้วแต่อารมณ์เลย <laughs> ให้งานอย่างนี้แล้วแฮงบ่นั่นแล้วคนหลาย
เราเว้าอีหลีเราดำหน้า เมื่อวานเราเมื่อวานเรามาล่ำเราก็ยัง
มันไกลพร้อมแล้วมันเดินทางไปมาลำบาก
แล้วก็เว้าสู่ฟังอยู่แล้วก็ดีใจน้ำลูก
เราว่าอันลูกโม่บ่เราคนโม่เขาแจะเยื่องหนึ่งเราว่า
เพื่อนบอกว่าขนลุก สาธุสาธุ
คนหิ้งลูกเราอะ
ภาษาบอกว่า
เป็นหยัง
สู้ๆเลยเหรอ
ขนลุก อืม
ภาษาแล้วเราเว้า
อืม
อันเพิ่นบอกให้คอยเราคอยเราคนหิ้งลูกเลยย่าเอ้ยว่าซั่น
อืม
อืม
อันเสาร์นี้ไปย่าบ่เฮอเราอะ
อืม
คนคนหิ้งลูกเราอะ เนื้อภาษาถูกเลยได้
อืมสาธุสาธุนำเด้
เอออยู่แล้วเนาะ
บ๊ายบายเพิ่นแล้วบ่
อพระ
สาธุสาธุด้วย
ยังแล้วยังไม่ได้เฮินอยู่
ยังไม่ได้
นี่อยู่ศาลานี่
อ๋อตั้งอยู่ตรงนี้
เออไปเราไปใส่ที่ศาลา
อยู่ตรงหน้าพระประธาน
กัน
อ่ะปะ
กันไป
ไปไหว้
อืม
ไปว่า
เดี๋ยวนะฮะ ไป นะไหว้นะครับ กราบเคารพ สรีระสังขารแล้วกันเนาะนะฮะไม่รู้ว่าจะเรียกถูกไหมนะครับ ครับครับสวัสดีครับ ชาวบ้านที่มาช่วยงานนะฮะ อ่านะคลิปนี้ก็ลงประมาณนี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนะครับ